สบายดีกันทุกคน สบายดี
ผู้สาวเหนียวไม่อายเลย
เพิ่นเคยยุ่มเลยนั่นน่ะ
ป๊าดโธ่
ถ่ายลง อ้าว มองฟัง
สบายดีป้าลุง
เห็นแน่ สบายดีพี่น้อง
ไอ้ตีนนั่นนะ เฮ้ย คือกันแต่ตีนนั่นนะ
น้อยกว่า หมอนี่บ่ได้เว้าโห ตีนบักใหญ่
บัดมันยืนแท้ๆ หมอนี่เตี้ยกว่า
ผู้ดีสั่นผู้นี้
อุ้ย
ผู้ไหนนะ เดินก็ไข่ไปไข่เป็ดนี่แหละ เอาอย่าเห็ดได้ลูก เห็ดง่ายเลย ตีนนี่นะมึงดูนะ
โตใหญ่กว่าได้ระวังได้ มึงดูตีนแฮงใหญ่ เดียบมึงดีมึงดู
คนตีนใหญ่มือใหญ่สร้างหั่งสร้างมี
โอ้ย สาธุนะ
พาลูกชายมาเล่นนำอ้ายทุกคนเอ้ย
ได้กินแล้วบ่ได้สอ
เขาเจ้าน่ะไปหาในไสก็เป็นเห็ด
ไผไปหา
น่ะน่ะ
ได้เห็ดมาอีกแล้วเหรอ
ป๊าด ไอ้ล่ำนี่บ่ มื้อเช้านี่ไปแต่ตี 5 เพิ่นมาหาบ่ได้ ไปเห็นหมู่เดียว
โอ้ยลูกมึงดูเฮ้ย อยากหยาดจังไง
หึ
อยากหยาด
เห็ดเต็มกระต่าก็ว่าป่า
ไอ้ล่ำ
เฮ้ย ไปหอยนะเฮ้ย
ทุกคนเลย
นี่นะ
มัวแต่อันได้ยินย่าหรือว่าน้องสาวหล้าเพิ่นโทรไปว่าหาลูกชายมา
ได้หลายอยู่บ่
มาเลยทุกคน
เต็มตาบ่นะ
วงลงเลยกว่า
มีแต่ดอกใหญ่ๆ บ่จ๊ะ
เห็ดหวยปลาแดก
ป๊าด อีสังอันนี้
โธ่
อุ้ย
เต็มกระตายังวะ
ป๊าดโธ่
บัดซุมเจ้าจักไปหาอยู่ในไส
โอ้ย ก็ไปเลาะไปคือกันนี่แหละ
สิเอาไปเฮ็ดอีสัง
จักตอบมันหนุ่มดี ในเรื่องหรือเปล่า
นี่คือหลายแท้
จอดเลย
โอ้ อันนั้นสิเฮ็ดจะมาปีเบิ่ง
ทางหลุมนะ
บ่ เฮ็ดก็
9,000 บ่
เขาซื้อนำบักน้อง 50,000 กับคู่หนึ่ง คู่หนึ่ง แบ่งกันเกือบ 2 โล
ย่าเพิ่นให้ประชันกันเลย
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
ประชันแล้วเมื่อกี้นี่สั่นเตี้ย
ร้านดำเบิดเถาเอ้ย เตียงมึงนะ
แล้วเราก็โทษช่างแล้วช่างมาบัดแล้วก็ว่า
โอ้แนวมัน
ของมีแต่มาเอานี่บ่มีเก็บให้เจ้า
แล้วนะ
แล้วก็เห็นแล้วมึงอ่ะ
มันจะเอาอันนี้เคลียร์นี่
มอได้ตีนนี่มอได้โอ้ยมันเหยียบตีมันตีนด้าน
บางคนมัน
ชิ่งบ่น่ะ
ตีนได้ตีนเพียงกดอกนี่ไหน
ตีน
ตายบ่เบิดอ่ะ
หาได้เข่าก็บ่ได้ขอยกิน
มึงแน่เลยนอนอ่อน
ตีนลูก
มันมีเฮ็ดอยู่สามหมู่นะ
เบิ่งเลยว่ามันตีนะมันตีเจ็บเจ็บมันน่ะบ่จักเจ็บ
ข้าวกับยังเลย
อัดขึ้นรถกับฝ่ามืออัด
งามเลยเนาะ
ใส่มันบ่
เอา
คนบ่ได้เบิ่งหน้าบ่เนาะ
เอาแล้วอันนี้มามา
เบิดน่ะ30เนาะ
บ่คอยกินข้าว
ไปทางใด
ได้ลูกใหม่แล้ว
บ่ไปทางใด
แต่ซ้ำตีซ้ำแล้วก็ยาก
ไปไปเบิ่งเขาเจ้าก้อย
หนา
มันเปลี่ยนลงไปแข็งมันไปอยากนอน
ข่อยงานเพี้ยนอยู่หั่นแล้ว
เป็นบ่กะกะ
ขอกินน้ำหน่อยก็เฮ้ยหลายปีไปกินเฮ็ด
โจ๊กเด้มันกินอยู่บ่
จากเดี๋ยวว่าท่านเลย
สิ่งที่แรกน่ะบ่กินบ่
โตพูน
กินอยู่ของมันยากมัน
โตผู้ห้าคู่
บืนลงไปแข็ง
หลาย
ยังก็เลย
บ้านเฮาบ่ได้มีเฮ็ดเด้
เนี่ยข่อยยังกุมเอาแต่แค่
ไม่ได้เฮ็ด
ใส่นมแล้วเอาใส่ขวดนมแล้ว นอนกินจืดเต็มขวดนะเว้ยโอ้ย
มันเคย
เดียวก็ยังเว้ยแบบเดียว
อ้าวกูก็ทักกะเฮ็ดลูกคันนี่แล้วยาวลงมาดำหน้า
กินข้าวใส่เต้านม
เออสิป้อนร้อยเทียนยังป้อนขับห้ำป้อนเป็นบ่เป็นก็ดึงเอาใส่ขาเนาะ
มามามา
อ้าว
มาข้าวหนึ่งพอ
คือหลายซ้อน
ส่งตีจั่วจั่ว
ยังใส่เต้านุ่มนะ
เรียบร้อย
ผู้ใดอะน่ะ
เจ้าหานาทีเจ้าก็เฮ็ดแบบนั้นแล้วมันจะสบายบ่ได้วุ่นวาย
กินหตี
มันบดูด
อันนี้โอ้ยเต็มขวดแล้วเดียว
อุ้ยอีหยังเฮ้ยนะ
เก็บแบบนั้นลูก
ใช้เบิ่งหาจอย
สบาย
มาเบิ่งรูปเบิ่งหาใช้มะขามน่ะ
แล้วสิเอานัว
กินกับหยังซะ
ลมและเช็ดตาย
มันกันเห็นเบิ่งดู
หอมเลย
ได้หมด
ปีมาหาข่อยอีบ่นี่ก็ได้เนาะมาหาหยา
น้ำสิไปใส่ไปใส่อันนี้อย่าก้มอย่าก้ม
โอ้ยุ่มเลยเด้อ
นักเลงตัวนี้นักเลงตัวนี้
เด้งใบเช้า
นักเลงใบเศร้า
เปลี่ยนจากใบเศร้าเป็นหาซี
คอยว่านักเลงใบซ่า
พอแล้วสาวน่ะบ่
พอแล้ว
จะไปกินอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นายคืน
ต่างแต่ว่า
จะเอาบ่
ยังเดียวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่เจอ
ไปทอด
ดูก็ให้แจงนะแจงตาคุณยัง
นี่จังได
มวยลูกมึง
แก้มหน้าลูกคอย
ไอ้ยังว่ามวยลูกมึง
เป็นยังไง
เอ้า
แดงมันแล่น
เมียหน่อยนี่จะเห็ดแล้วนี่ อันนี้นี่บ่ เจ้าว่าจิ้มมักพริกเผ็ดๆสับบ่จ๊ะ
เออกัดกันแจวอยู่ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
แดงจืดคือหัว
หมดเลย
มีแต่ดอกงามเนาะ
เคยได้ไล่ไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้
เริ่มใช้บ่ตาใจมือ ใช้บ่
เคยได้ลายปานนี้
บ่ได้ไปพัว
ไปทางไหนมันหมูไปทางไหน
เต็ม เต็มคือเก่า
อะไร
ทุกคนเลย โผดโพเนาะ โผดโพหมู่หมกแตงทุกคนเลย ยังน้องมวย เสร็จยังนะ
สติ๊ก
เสร็จเลือด
สติ๊กเมียน้อย
เสร็จสติ๊กทุกคนเลยมาสาวจอยอันมาหอมแก้มมีแต่อัน สติ๊ก
เบิ่งร้อยเฮ็ดเช้าสิเอากินเหนียวให้มัน เตียงเนาะเตียงหนึ่ง
ตัวชาวจอยลงไง
ลงแล้วสภาพของมันก็เบิ่งนี่ติ
บ่แตงมันอยู่นะ
อ้าอีลายเด็ดป่าโอ้ยนางงามโอ้ย
เรื่องนี้เกี้ยวเลยนี่เนี่ย
อันนี้ได้จ้า
คือขางน้ำปลาก็ได้ คุณดิ้นเดี๋ยวเดียว
โลเท่าไรก่อนนะคนนี้นี่จ่องเลยนะนี่
คอยบ่ได้ซื้อของไอ้คินมัน
ผู้
เห็นสามโตบ่49,000
เต้นคัก
มันก็มีสามตัวในเฮือนน่ะสีแดงสีทอง
ฮัดไว้ได้เวียนไว้ที่ไหนเป็นเป็น
49,000เขาว่า
แต่เบิ่งคักแล้ว
อันนี้มันเฉียบขาด
อุ้มนั่นแหละคือสิบ่ได้อุ้มหรอกคักแล้ว
เออข้างในมันมีถ่านนะฮะเนาะ มีแบต
มีก่อนแบต
เออ
แบตเอา
เบิ่งมอนี่
เอาให้ด้วยค่ะ
หัวสาวปะ
บางคนยาก
อันนี้ก็มีแต่อมนิ้วอันนี้ปัด
ฮัดอุ้มไปเด้อจังหน่อยอุ้มจังหน่อยเผื่อมีอะไรจังสิบ่ได้ยาก
อันนี้ก็มีแต่อมนิ้ว
ลูกบ่เป็นเลยเนาะ
เฮายังอุ้มไม่ได้เป็นนะเฮานะเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดได้แต่มวย
อุ้มบ่เป็นยังขี้ข้าน
อุ้มจักหน่อยแล้วก็ไปอุ้มจักหน่อยแล้วก็ไป
อะไรเขาเอิ้นคนขี้ข้าน
คนสลัด
ขี้ข้านเอาลูก
สลัด
มันบ่แม่นว่าอุ้มบ่เป็น
เห็นหัวอีแหละ
โอ้ยเจ้าสิขาปลาลูกลูกข่อยบ่
อุ้ยอุ้ย
ปลาตะเพียนตัวนี้เนาะ
ตั้งแต่แบบเห็ดแบบซอเก็ตเลยบ่ลูก
ว้ยอีลาอย่าเฮ็ดจักสั้น
นั่นตายเลย
ของน้อง
อ่อน
มวยมวย
ช่างลูกพื้น
ให้หมอนั่นน่ะหมอนั่นมาแห
พูนหึน
กัดบ่อันนี้
ได้บางครั้งมันจะได้บ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิถึงหัวกัน
ในเช้า
เพิ่นแนม เพิ่นแนมเขาเสื่องในใจ
หายใจใหญ่
โหดอกมันก็สิตายแต่ให้มันดีมันเถอะ แหน่
มันบ่ดีนะมันก็
เพิ่นเห็นผู้ชายบ่ได้ใดมาก้อยค่ะเราได้
มันได้แนวแม่มัน
จักเขานี่ผมนี่ เจ้าบอกให้จอกเนี่ย
ลงวัดมันนะผู้นี้นะบ่จักปีนบ่จักหยัง
อย่าไปยัง
บ่ได้จอกเอื้อยมันบ่จอกให้
ของซินอยู่ในห้องนี่แหละ
ส่วนฉันมันจอกบ่ได้
ในห้องเยื่อย
อุ้ยมวย
แบนมาสากรถ
มือเพิ่นดึงแล้วได้ฮะ
ห้องสีฟ้านะ
ระวังได้ระวังมวย
อยู่ในธงเขาน่ะ
สิตกสิตก
มันมีอยู่
เพิ่นเคยดึงผมพอ
มันชูเปื้อนมันนะ
จับปรับแล้วก็ดึงแล้วได้ฮะ
ทำจะไปใส่ ทำจะไปใส่ เบิ่งนี้
ไปเร็วในห้องเช้าเอื้อนลูกมันมีอยู่สามสี่ซ้าย
อุ้ยแขวเพิ่นบ่ทันออกเนาะ
ไปใส่
เออผู้นั้นน่ะเต็มได้ผู้น่ะ
ป้าไปหาเอ้ยป้า
เห็นแม่มันอย่างไป ลงมาจุดนี้มันจะให้อุ้มเลย
อืม
พี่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 เลี้ยวมา มา
ไอเขียว
เปย์
เกือบตาลูกหลาน
มาถามกันมันสมัครกระบอง
ป้าตีน
แต่ได้ยังว่าเปื่อนซะ
นี่นะ ดำเบิดเลย
เปย์พักกันขาดลงซะ
เขียวเธอได้เห็นกับเขียว อีหลาสิกินข้าวบ่ บ่ทันได้กินข้าวได้นี่
เบิ่งเพื่อนไม่สังเกตค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ลงวัดแล้วก็เพื่อนสิไปนำผู้นั้นผู้นี้ก็สังเกตเบิ่งคนก่อน
ตึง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 
คันมาผิดนาเพิ่นสิบ่ค่อยอันนั้นดอกคันอยู่เฮือนน่ะโอ้ยดื้อคือหยังนี่
เก็บกดได้
อืม
นางอันนี้ไปใส่ขนกระดื้ออีกแบบนี้
เออ
อาหารอยากกินอันนี้ โอ้ยบางคำฉันกินเด้อ
หมองเขาแตบยาบนในแขน อีร้อยน่ะบ่ได้แตบได้ได้นั่นในแขนมีแต่ซักขา
บ่ทันครบได้มาหำ
บ่ครบกันยังแขน
ยังอันหนึ่ง
เขาซัก
แขนบ่ทันได้หน้าขาน่ะบ่ทันครบ
ขากันยังอันหนึ่งเศร้า
เออยังอันหนึ่ง
บัดนี้เศร้าเลยสิหาเอาแขนอย่างเดียวกัน
เฮาก็เศร้าเลยมันไข่ไปซักละไข่
มันบ่ได้ไปแล้วมื้อนั้นแล้วมื้อนี้จนมันใหญ่น่ะจนมัน
บักหลานี่
เขาบอก
ยังเถื่อ
เขาบอกหายบ่แพ้บ่
สามเข็มน่ะดิ
แพ้บ่หายบ่
ยังเข้มหนึง
อะไรทุกคนเฮาก็สิลาคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเลยพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี